สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถวินเทจ รถเก่ารถใหม่ทุกรุ่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะครับ คันนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นประจำของทางร้านเราก็เริ่มจะได้แล้วครับสำหรับเจ้าถังหน้า มีเข้ามาให้เห็นสองสามคันแล้วเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับ กับเจ้า Honda หมู C เก้าห้า นะครับ ปกติจะได้แต่ เก้าสอง เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยครับ แห้งๆ ของแต่งพอมีบ้าง เดิมๆบ้าง นี่ครับ ใครหารถทะเบียนแท้ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถพร้อมใช้คันนี้แนะนำเลย อ่า ของเดิมก็มีหลายชิ้นหลายรายการอยู่ครับ ยางก็ได้เป็นยางขอบขาวแล้วครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้าครับ อ่า เดี๋ยวผม สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เดินเบานิ่งๆ อ่า แต่ติดปกติครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติดปกติ ไฟเลี้ยวขวาติดปกติ ระบบไฟติดครบครับ ไฟหน้าติดครบ เนี่ยครับ เดินเบานิ่งๆ รถพร้อมใช้ ขับนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองขับ ให้ดู C เก้าสอง กับ เก้าห้า หลักๆจะต่างกันที่ C เก้าสอง จะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี C เก้าห้า จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แล้ว C เก้าห้า จะไม่ใช่เกียร์วน C เก้าสอง จะเป็นเกียร์วน C เก้าห้า จะขับง่ายกว่าครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ เดินเบานิ่งๆ เครื่องดีพร้อมใช้ รถทรงสวยนะครับ ใครหารถเก่ารถวินเทจขับ เที่ยวขับออกงานคันนี้คุ้มๆครับ มีน้อยหาได้ยากแล้วนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ วันนี้ ลาไปก่อนครับผมมาซะมืดเลยแสงก็จะมืดๆหน่อยนะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันครับผมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ